ดูมองแม่ <laughs> ท่านอนประจำค่ะ วันนี้นอนตรงนี้น้องชอบนอนพื้นอันนี้จริงๆ ถ้าเกิดแม่โอเอาแผ่นกันลื่นออกน้องจะมานอนตรงนี้ประจำเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ปูแผ่นกันลื่นก็ไม่ได้ เพราะจ่อยสะดิดสะดิ้งเหลือเกิน เดี๋ยวจะลื่นไปขาเขอไม่ดี หนักเข้าไปใหญ่เนาะอ่ะ จ่อยนอนไป เพราะว่าโรคข้อสะโพกเสื่อมหรือโรคเกี่ยวกับขาเนี่ย มันจะมีปัญหา มันเป็นโรคประจำทางสายพันธุ์หมาใหญ่อยู่แล้วเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้รู้ อันนี้ฟังไว้เป็นความรู้กันนะคะ อ่ะนอนไปค่ะ ไปค่ะ ทำไม เนี่ยกินน้ำรีบกินน่ะ แล้วเป็นงานสำลัก น่ะ เห็นไหม แล้วจะกินขนมได้หรอ ไม่ต้องเลย ถอยไปทางนู้น น่ะ เห็นไหม ให้หายสำลักก่อน นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ รอให้หายก่อน เดี๋ยวค่อยให้กิน เออ เราอ่ะ รีบกินทำไมถึงต้องจุ่มไปทั้งจมูกอ่ะ แม่ไม่เข้าใจพาเพลินว่ะ โอ้โห แล้วทำไมต้องทำลิ้นขนาดนั้น ทำไมจะห้อยออกมาขนาดนั้นลิ้นน่ะ ฮะ เอาไป ไปกินได้แล้วขนมอยู่ไหน โอ้โห ทีหลังไม่เอานะแบบเนี้ย กินน้ำแบบเนี้ย รอ คือใจไม่ดี เข้าใจป่ะ มันสำลัก มันทำสำลักเหมือนแบบ เหมือนจะอ้วกด้วย แล้วก็แหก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 เงี้ย แม่บอกก็ใจไม่ดี คือเข้าไปซักผ้าเช็ดตัวมัน มันก็กำลังกินน้ำอยู่ พอออกมาอีกทีก็สำลักแล้ว ไม่รู้ว่ากินอีท่าไหนก็เดาว่าคงจุ่มไปทั้งจมูก เพราะปากจมูกเปียกหมดเลย แล้วก็ไปนอนเลยนะ ให้แค่นั้นแหละ ตัวไหนให้ป้า โอ้ย แม่ให้ไปบ้างแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม พอป้ามีช่องเขาจะเดินวนเห็นไหม
เดินเฉี่ยวเอง
เขาจะเดินวนเป็นวงกลม
เฉียวเฉียวไปเฉียวมาหางกดไปปัดมา
เนี่ย อันนี้ออกไม่ได้ หมุนไม่ได้ก็เลยแค่แบบไปกลับ ถ้าเกิดมีรูเป็นวงกลมได้ก็จะเดินเป็นวงกลม เดินก่อน เดิน3รอบ เดิน3รอบ โอ้ย 1รอบ ตึ้ง
หางอะหางอะหางอะ หางอ่ะหางอ่ะฮะ หางเนี่ยหางเนี่ย
<laughs>
คอมเลยเปียกเนี่ยฮะ
น้ำลายไงกินน้ำอ่ะ อ่ะสวัสดี อืม
นานๆเอานานๆนานๆ 1 2 3เอ้า
เออ
1 2 3 4 5 6เอาไหม 1 2 3 4 5 6 7
รอลูกรอรอ
อย่าไปคิดมากรอ
อืม พอแล้วค่ะ อืมพอแล้วค่ะลูกพอพอหนูกินเยอะวันเนี้ย กลับมาจากโรงพยาบาลก็กินไปตั้งเยอะอ่ะ ไปเข้าที่